ครั้งแล้ว
ยกมือ ขึ้น เถิดนา ไหว้ บูชาพระรัตน ตรัย บูชา คุณพระพุทธ ที่บริสุทธิ์ และผ่องใส บูชา คุณพระธรรม ที่ท่านน้อมนำเชิดชูไว้ บูชา คุณพระสงฆ์ ที่ท่าน
เล็ก
ดำรงพระศาสนา
เล็กอะ เล็กถ่ายรูปพ่อบ้าง
บูชา บิดา มารดา ที่เลี้ยงเรามาจนเติบใหญ่ บูชาครูบาอาจารย์ ที่ท่านบันดาลวิชาให้ไว้ บูชา ห้าอย่างนี้ทำให้ดีนะท่านเอ๋ย เตรียมตัว กราบเถิดนา ท่านที่มาในกองทัพนำ กราบหนึ่ง คุณพระพุทธ ที่บริสุทธิ์และผ่องใส กราบสองคุณพระธรรม ที่ท่านน้อมนำเชิดชูไว้ กราบสามคุณพระสงฆ์ ที่ท่านดำรงพระศาสนา กราบสี่ บิดา มารดา ที่เลี้ยงเรามาจนเติบใหญ่ กราบห้า ครูบา อาจารย์ ที่ท่านบันดาลวิชาให้ไว้